อ่าสวัสดีเจ้าเจ้านางวาดยาเย็นเจ้าอยู่พะเยาแล้วก็ตอนนี้อยู่มันทะเลเจ้า เพราะว่า มาเอาของมาโชว์แล้วก็มี ก็ดีใจด้วยเจ้าที่ได้มาวันนี้ แล้วก็มีอ่า เอ่อ ที่เปิ่นมาดูมาเยี่ยมสนใจของของของพิพิธภัณฑ์ผักตบชวาอยู่เจ้าของทุกทุกกลุ่มเจ้าที่มาในวันนี้ที่สิบเอ็ดกลุ่มเนี่ยเจ้าที่ เมียนมานะเจ้า แต่ก็มีคนสนใจเยอะ ก็มีคนมาติดต่อ มีเจรจาการซื้อขายกันเหมือนกันเจ้า แต่ตอนนี้เขาก็ซื้อไปอยู่ซื้อเป็นรองเท้าเป็นไอ้กระเป๋าเจ้า เพราะว่าก็ดีใจที่ว่าได้มา เมียนมาครั้งนี้เจ้าได้ออกเอ่อโอท็อป หนึ่งตำบลหนึ่งพิพิธภัณฑ์นะเจ้าแล้วก็ทุกทุกท่านที่เช่นว่าไอ้ผู้ใหญ่ในเมียนมานี่มันทะเลนี่ปก็สนใจ เปิ่นก็ยินดีต้อนรับเจ้าก็มีการฟ้อนการ เต้นฮือดูฮือชมนะเจ้ายินดีอะเจ้าที่ได้มาวันนี้นะเจ้า